แกเมาเหือ พากันเมาย้อนแล้วได้เนี่ยมานั่ง อันขาวๆในหินอันนี้ค่ะเป็นหอยนางรมได้ แค่นั้น ข้างนั้นคือทะเลมีแต่ทะเลอ้อมหมดเลย ไปได้แล้ว ได้ของกินแล้ว แนวห้องท้องแต่กระบอกห้องดอกกล่องบักใหญ่ <laughs> ห้องปืน <laughs> ฮัลโหลสบายดีทุกคน วันนี้เราจะไปเกาะล้าน ตอนนี้เอามาแหวกกินข้าวเนาะกินข้าวก่อน
ก็ร้านก็ร้านก็อะไร
ไปเกาะล้านเกาะใจ ตอนนี้เรายังอยู่จังหวัดนนท์เหมือนเดิม กินข้าวก่อนแล้วจังสิออกไป
กินข้าวกับกุ้งอยู่นะแล้วกุ้งเราเมื่อคืนอยู่ไหนอะ
กินข้าวกับกุ้ง เออ กุ้งบ่ได้เอามาเนาะ หลังจากกินข้าวแล้วเราก็เดินออกเดินทางต่อเลย รถติดแฮงอยู่ทางด่วน ฮัลโหล ไปใส เกาะล้านเกาะใจ <laughs> ปอยไปใส
ไปค่ะ
ไป
พัทยาพัตใจ
<laughs> พี่นัทไปไหน
ไปชลบุรีชลบุรีใจ
พี่เต้ยเราไปไหน
<laughs> ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คิดไม่ออก
ไปด้วยกันไปด้วยใจ
มุก
จะสรุปมีแต่ใจ รถก็ติด
รถติดรถใจ
รถติดรถใจ ตอนนี้ฮอดพัทยาแล้ว ยังอีกประมาณสิบนาทีก็ฮอด แหลมมารีไฮ บาลีไฮบ่ บ่อนท่าเรือบ่อนสิขึ้นเรือข้ามไปเกาะล้าน เฮ้ตอนนี้ฮอดแหลมบาลีไฮแล้วทุกคน มีแต่ยังถ่า พี่เคยเอารถไปจอดแล้วก็ เอาสิได้ย่างไปบ่อนท่าเรือเลย นี่บรรยากาศ มื้อนี้บ่แดดแต่ก็ ร้อนอ้าวอยู่หน่อยหนึ่ง แน่เห็นป้ายพัทยาซิตี้ บ่อนหลายคนมักถ่ายรูป สัมภาระ <laughs> หลายเติบ
แต่ละมือแต่ละ
ว่า <laughs> คือแล้วคือแล้ว ตอนนี้เรากำลังย่างไป ท่าเรือย่างไปที่ บ่อนขึ้นเรือพู้นแหละแล้วก็ไปถ่ายแวะถ่ายรูปอยู่บ่อนนั้น ป้าย
สปีดโบ๊ทไหมคะเรือใหญ่รอบนี้บ่ายสองโมงนะคะพี่
ตอนนี้เรากำลังย่างไป ที่ท่าเรือ นู่น โอ้วิวดีแฮง คนข้ามมาหลายเนาะ มันเป็นโมงที่เขาเจ้าอั่น กลับข้ามกลับมา เรากำลังไป สีทะเลใสงามมากเลย ได้ไปอยู่บ้านเราเด้แบบนี้ เราต้องได้ไปนั่งท่าอยู่เรือ สิโดนเติบได้นี่เพราะว่า เรือสิออกสองโมง ตอนนี้หาก็สิบสองโมง เรามาบ่ทันคิวเรือตอนนั้นสิบสองโมงตรง ถ้านั่งสปีดโบ๊ทก็ คนละร้อยห้าสิบบาท แต่อยากประหยัดงบก็เลยสิขี่เรือใหญ่เอา เรือใหญ่คนละสามสิบบาท ตอนนี้ กำลังลงเรือ เราซื้อปี้แล้วคนละสามสิบบาท โอ้โห อิหยังนี่ กาบหอยนางรม ขอบคุณค่ะ ขึ้นชั้นเทิงว่ะ เออฮู้แล้วอันสิเมานี่ นั่งชั้นเทิง
เออเนี่ยมันจะเมาอยู่ตรงเนี้ย
พูดแล้วสิเมา เมาเรือเนี่ย แก้เมาเรือ พากันเมาญ้อนแล้วได้นี่มานั่งเรือมันโยกไปโยกมาแล้วก็วินญ้อนวินหัว ขึ้นเรือต้องใส่เนาะกันไว้กันอุบัติเหตุนั่นนี่นู่นอุบัติเหตุทางน้ำ <laughs> รู้สึกอุ่นขึ้นไหมล่ะ <laughs> รู้สึกอุ่นทันที
ได้ได้แหละ
ตอนนี้เรือเรากำลังเริ่มออกแต่ฝั่งแล้วทุกคน เดี๋ยวส่วนหลายสิเห็นสปีดโบ๊ทแล่นผ่าน คือขี่สปีดโบ๊ทแม่นคนละร้อยห้าสิบบาท แต่จะฮอดไวเนาะ เวลาประมาณสิบห้านาทีก็ฮอดแล้ว เราขี่เรือใหญ่นี่ประมาณสี่สิบห้าหาหนึ่งชั่วโมงแม่นฮอด แต่ถ้าเว้าเรื่องเมาเรือก็เมาหมดสองเลยทุกคน ทั้งสปีดโบ๊ททั้งเรือใหญ่ สังเกตคลื่นอยู่ทะเลทุกคน <laughs> แฮงอีหลีเดะ ขนาดซุมเราอยู่ชั้นเทิงก็ยังน้ำพุ่งขึ้นมาใส่เลย บัดพวกนั่งชั้นลุ่มนี่แฮ่งเปียก <laughs> เห็นฝรั่งคนหนึ่งย่างขึ้นมาเปียกเบิด ป๊า <laughs> เราอยู่ลุ่มเราบ่ไหวแล้วว่ามันมันเปียกแฮง แล้วก็เฮ็ดให้เราเมาเรือญ้อนตัวนี้แหละ <laughs> ตอนนี้เราใกล้ฮอดเกาะล้านแล้วทุกคน หั้นเดะสิฮอดฝั่งแล้ว ป๊าเขาเจ้าขี่สปีดโบ๊ทแบบสวนกันขี่เล่นแบบคักอีหลี สังเกตสีน้ำมันสิเป็นสีเขียวออกคล้ำๆแบบนี้ทุกคน ป๊าแบบงาม บัดตอนอยู่กลางทะเลผัดสีน้ำสิออกเขียว เราฮอดแล้วทุกคน ตอนนี้เรือจอดอยู่หาดตาแหวน บ่ได้ไปจอดอยู่ท่าเรือหน้าบ้านซ้ำ มีแต่เราขึ้นแต่นี่ไปแล้วก็ให้รถทางที่พักมารับอยู่หาดตาแหวนนี่เลย สังเกตสีน้ำอีกทุกคน บัดนี้เป็นสีออกเขียวๆ งามอีหลี อ้าแบบใส ใสเขียว เป็นตาลงลอยอีหลีเดะ เขียวมาก วินเลย อืม คนหลายแฮะ เราสิย่างขึ้นไปเทิง บัดนี้ก็มีแต่ท่ารถทางที่พักมารับ โอ้วิวดีแฮง บรรยากาศแบบงามแฮงอะเบื้องเนี้ย ตัวนั้นคือเรือที่เรานั่งมา คนหลายแฮง สลายมีแต่ต่างชาติ คนจีน คนเกาหลี เอ้า ผู้เป็นครัวบ่อนเราอยากถ่ายรูปแม่นบ่นั่นน่ะ สีขาวอะ นี่นี่นี่
เออ
บ่แม่นหาดอันนั้นพู้นเนาะ เราอยากถ่ายหาดสังวาล สอนสีน้ำ <laughs> งามแฮง เป็นสีเขียวเลย
ครัวครัวสีขาว
ฮะ
ก็เขาเบิกครัวสีขาว
คล้ายๆคล้ายๆครัวบ่อนเราอยากไปถ่ายหาดสังวาล แต่บ่แม่นอัน ตัวนั้นมันสิอั่น อยู่ อยู่หลุมกว่า งามอีหลีแถวเนี้ย อะ น้ำทะเลแบบเขียว เขียวมาก ทางย่างนี่ก็คัก โอ้โฮ วิวหลักล้านเลย น้ำใส ว้าว มีแต่คนแก่เสือ <laughs> พี่เตยคือสิหนัก
นะ
และแล้วทางที่พักก็มารับเราแล้วทุกคน นี่ได้นั่งรถแบบเก๋เลยแหละ <laughs> รถซาเล้ง เพราะว่ามันก็บ่ไกลนั่งแต่นี่ไปหาที่พักเราก็ต่างดีได้ชมวิวกินลมชมวิวเกาะเนาะ คักดี ตอนนี้เรามาฮอดที่พักแล้ว
พี่ยิ่งบอกว่า
นี
ไปเที่ยว่เลย
ห้องพักเรา เราจะเลือกห้องแบบนี้เนาะ เป็นห้องใหญ่ห้องรวม
ครับ
บรรยากาศข้างนอก เบิ่งข้างใน ว้าว
โอ้ใหญ่มาก
เป็นห้องรวม เออ ใหญ่ดี มันมืดเนาะ อ๋อ เตียงนอนมีบัดนี้ แล้วก็อยู่นั่น
อันนี้คือห้องน้
นอนได้ห้าหกคน นี่โซฟา นั่นเป็นห้องน้ำ ราคา สองพันสี่ร้อยบาท <laughs> คุ้มอยู่เด้
ไม่แพงเพราะว่าเราไม่ได้เอาติดทะเล
กว้าง กว้างแฮงเราเลือกห้องบ่ได้ติดทะเล
ำทำไมกว้างจัง
เราเลือกห้องทั่วไป
อ่ะแล้วอันนี้มันคืออะไรอ๋อห้องน้ำ
ห้องน้ำสอง
ห้องน้ำ
ห้องน้ำสองห้อง
เป็นยังไง
<laughs> การประหยัดงบเราก็เลือกห้องแบบนี้แหละเนาะ
เรานอนหนังได้ไหม
สองพันสี่ร้อย มาหารกันแล้วก็ถือคนละเท่าใดนี่ <laughs> ถูกๆ นอนแบบชิลๆ วิว นี่คือห้องน้ำ จ๊ะเอ๋ อ๋อ สำหรับห้องพักก็ประมาณนี้ มีแต่เราสิกินข้าวแล้วก็พักผ่อน จักหน่อยสิออกไปหาด ไปเลาะหาด หาด หาด จักหาด หาดอิหยังก็บ่จื่อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้เราออกจากที่พักแล้วทุกคน กำลังสิไปจุดชมวิวกังหันลมเนาะ ซึ่งมันสิขี่รถขึ้นภู อ่า หนทางนี่คือสิเสียวแรงได้ยินเขาว่า แต่เราก็สิไปลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเสียวส่ำใด บ่รู้ว่าสิได้ถ่ายหรือบ่ทางขึ้นไป ย้านแต่สั่นแล้วก็บ่ได้จับถ่ายหั้นแหละ เวลาตอนนี้แม่นสามโมงครึ่งทุกคน พอดีได้บรรยากาศแบบเย็นๆหน่อยหนึ่ง มื้อนี้บ่มีแสงแดด พอดีพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ได้ออกมานี่ เออ ลืมบอก เรามาฮอดเกาะล้านแม่นเวลาสองโมงตรงเลย ฮอดที่พัก ที่เราบืนขึ้นมา ฮอดแล้วจุดชมวิวกังหันลมเนาะทุกคน โอ้ วิวสวยแรง แบบเย็นแรงอีหลี ลมวอยๆเลยอยู่นี่ แต่ว่าทางขึ้นมานี่ อื้อหือ บ่อยากเว้า เสี่ยงแรง ทางขึ้นภู ถ้าแม่นอัดสามนี่บ่รอด
โอ้ยยางรถเขาก็ไม่เติมลม
แม่น เขาเด้อ
เอามันเข้าทางนู้นไม่ใช่เหรอเราก็มาเข้า
เราจะเดินอ้อมไปทำไมล่ะ
ว้าววิวสวยมาก
วิวหลักล้าน
ทางขึ้นหลักสิบ โอ้ วิวดีมาก
บาย
ไม่
ขาสั่นอะ
อืม
ตอนลงเรียนขอช่อง
ก่อนมาบอกว่าแต่แบบมามันมันมันขาเบรกคนหนึ่งแล้วมันก็แบบชนกันอะ
เออ เข้าไปขี่ใกล้กันนั่นแหละรถนะ
ขาลูกนี่ยังไง
ป้าสวยงาม
โอ้ยขาลงน่ะขาเบรกดีกะบ่ย่านปานใดเนาะ
ยังยาก เราได้แล้วนะ
ขี่ค่อยๆเบรกทั้งสองเลย
ป้าเย็นดิ
มันก็เสียกว่า
ถ่ายรูปเลย
ไม่ถ่ายแล้ว
วิวสวยมาก ขาสั่นอยู่ตอนนี้
ตั้งใจก่อนห้านาที
ดูแว่นหักอ่ะแว่นคือยังไงพีร
วิวงามแต่ทางขึ้น
โพสยังไง
นันท์อ่ะ
บ่อยากแนะนำทางขึ้นย้าน
ถ้าเมื่อกี้สวยไม่ยอมถ่าย หนักดึงก็ไม่อยู่
มึง
อู้ ฮอดแล้ว เมื่อย <laughs> เมื่อยแล้วก็ตกใจพร้อม ก็วิวงามแฮง แค่นั้น ข้างนั้นคือทะเล มีแต่ทะเลอ้อมหมดเลย มีฮอดหมอก
สำหรับจุดชมวิวกังหันลมก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน วิวดีแฮงสมกับทางขึ้นที่โหด
หาดนวลมันบ่ค่อยมีหยังมันบ่ค่อยมีหยัง
<laughs> สำหรับผู้ขี่รถบ่แข็งเราบ่แนะนำขึ้นมาเด้อ
ประจำหาดสังเวียงสังวาล
เพราะว่าเราขี่รถขึ้นมานะเป็นตามันสิหงายขึ้นหลังญ้อนมันชัน ทางขึ้นแบบตาย้านแฮง
หาดตายายแล้ว
และแล้วเราก็ลงมาฮอดหาดตายายแล้วเนาะทุกคน <laughs> หลังจากขึ้นภูแล้วก็ลงมาทะเลต่อบัดนี้
โอ้ นี่ป้ายหาดตายาย นี่หมาทะเล <laughs> สิ่งที่เราเห็น
หมาทะเล
หมาทะเล นี่บอนถ่ายรูปสวยๆเลย อ่ะงาม นี่ทางลง เออ สวย หาดตายาย คนน่าจะบ่หลายปานใด จะเป็นหาดที่มีโขดหินแล้วก็บ่อนเขาถ่ายรูปอยู่หิน โอ้ น้ำใสอีหลี
ยังต้องมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งค่ะนี่
หึ
ต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่บนบก
ต้นไม้เลย
ต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่บน
อ๋อ ถ่ายรูปอยู่หิน งาม ว้าว สวย
สำหรับบรรยากาศหาดตายายก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน มันสิมีโขดหินเบื้องนี้และก็เบื้องนั้นทั้งสองฟาก
บรรยากาศหาดตายาย
ส่วนทางเทิงน่ะเป็นรีสอร์ท
สิมีคาเฟ่อยู่เทิง
เป็นที่พัก แบบว่าเราอยากมาพักอยู่นี่เลยก็ได้ แต่เราต้องจองล่วงหน้า
นี่ไปถ่ายรูปเบื้อง
นี่ คนจะบ่หลายปานใดหาดตัวนี้ คล้ายๆเป็นหาดส่วนตัว ไผอยากมาเที่ยวเออกับแฟนส่วนตัวแล้วมาพักแบบนี้เลยก็ได้ ตื่นมาแล้วก็ลงเล่นน้ำทะเลแบบคักเลยแหละ
โอ้ น้ำใส น้ำใสแฮงอีหลี
หั้นเดมีคนมาเก็บหอยนางรมพร้อมทุกคน <laughs> เพราะว่าหาดนี้มันมีหอยนางรม เราสังเกตอยู่ในหินก็เห็นคือกัน
เขาถ่ายไปเบื้องใด งามดิ อ๋อทางนี้ นี่ทุกคนอันขาวๆในหินอันนี้ค่ะเป็นหอยนางรมได้นี่ มีแต่กาบหอยนางรม มีทั้งตัวเป็นตัวตาย นี่ เฮ้ยมีกระปูน้ำ หอยนางรมหลายๆนี่แม่น
咦，妈妈，你看。
นี่เฮาสิพามาเบื้องนี่ งามดิ อ้าวเข้าเข้าไปเบื้องใด อ้าทางนี้งามอะลิ ไป เราต้องระวัง อือหือ มาได้ปะ บุกบืน ผู้ประสบภัย อ้ามีเรือพร้อม อ้าเบื้องนี้สวย โบกมือหน่อย วู้สวย โอ้มีคนตึกเบ็ดพร้อม มีกาบหอย อีป้อยเสร็จยัง ว้าย น้ำพ่งใส่กล้อง
สำหรับหาดตายายก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นเราสิไปหาดเทียนต่อกันเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาดเทียนกัน ก็บ่ไกลจากหาดตายายดอกเนาะ
ตอนนี้เรามาหาดเทียน ว้าว ขี่ลงไปเลย ไปจอดอยู่ผู้ ห้ามจอด ฮะ มีวินพร้อม อ่า มันมันเป็นหาดได้เป็นรีสอร์ท ห้ามจอด อ๋อ เมืองพัทยา ใจดี เส
หาดเทียนก็น้ำใสคือกันทุกคน นี่ วิวก็สวยเลยแหละ เสียดายแต่เรามาค่ำกับมันบ่มีแสง คนกำลังหลั่งเมือ <laughs> เรามาคนเมือ นี่จุดเด่นก็สิแม่นขัวตัวนี้แหละทุกคน เป็นขัวซีเมนต์เฮ็ดให้เราย่างลัดไป ย่างข้ามไปสิเป็นหาดอีก เบื้องนั้นก็เป็นหาดคือกัน น่าสิแม่นหาดเทียนคือกันนี่แหละ แต่มันเป็นสองฟาก เป็นบ่อนให้เราย่างเล่น สะออนแต่น้ำใส ใสแรง เป็นตาอยากอาบ
แต่เอาอยู่น้ำนะ ลูกกล้วย
เบื้องนี้จะเป็นหาดทรายขาวเนาะทุกคนนี่ แบบน้ำเพือดเข้ามาแรงแรงมื้อนี้เป็นนำอากาศครึ้มคล้ายๆฝนสิตกเลย <laughs> ก็เป็นตาหลิ้นอยู่เบิ่งในน้ำนี่ฟองแบบ อื้อหือ สวยมาก นี่ ทางเทิงสิเป็นบ่อนร้านอาหาร เขาเจ้ากางบ่อนมีเต็นท์กางเต็นท์กางโต๊ะหั้นแหละ แต่ตอนนี้เก็บแล้วเพราะว่ามันค่ำแล้วกับคือฝนสิตกมาเขาเจ้าก็เลยเก็บ เพราะว่ากลางคืนแล้วน้ำมันสิขึ้นมาสูงเดะ สำหรับการเที่ยวหาดมื้อนี้ก็จะประมาณนี้เด้อทุกคน ฉะนั้นเราไปพ้อกันที่ร้านบุฟเฟ่ต์เลย
หลังจากเราไปหลิ้นหาดแล้ว แล้วเราก็สิมาเติมพลังด้วยบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ทะเล คนละสามร้อยเก้าสิบบาท นี่เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง อ๋อ ติดสติกเกอร์ นี่คือบุฟเฟ่ มีปูด้วย อันนี้จะเป็นหอยนางรม
สำหรับชื่อร้านบุฟเฟ่แม่นชื่อร้านบุฟเฟ่ราชาปิ้งย่างเด้อ ไผไปเกาะล้านก็ต้องได้ไปกินร้านนี้แน่นอน เป็นร้านหลักๆที่นักท่องเที่ยวนิยม แต่มื้อนี้คนบ่หลายเนาะ เพราะว่าเราไปค่ำหรือว่าคนบ่ทันไปก็บ่รู้ สำหรับคลิปนี้ก็เราสิได้จบเท่านี้เด้อ พบกันในคลิปที่สองมื้ออื่น มาลุ้นกันว่าเราสิไปหาดใดแหน่ อย่าลืมติดตามเกาะล้าน อี พี สอง บ๊ายบาย ขอกินก่อน
เอ้าบ่เว้าแหน่วะ
อร่อย พี่เวียมากเลย
พอแล้ว นี่นี่นี่ปูใหญ่